ตอนที่107เจ็บ เจ็บเหลือเกิน ยังไม่ยอมแพ้อย่างนี้เหรอ ถ้ายังไม่ยอมแพ้อีก เจ้าจะตายได้นะ ศิษย์พี่จริงต้องช่วยมาช่วยข้าแน่ <laughs> ช่างน่าเวทนาซะจริง ตอนที่เจ้าขวางอยู่ ศิษย์พี่ของเจ้าก็พาศิษย์รักของเขาหายไปแล้วล่ะ อะไรนะ เป็นไปไม่ได้ ศิษย์พี่ไม่มีทางทิ้งข้าอย่างไม่สนใจใยดีหรอก เขาจะต้องโกหกข้านี่แน่เลย <laughs> เมื่อเจ้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ข้าก็ต้องให้เจ้าดูตาของตัวเอง ศิษย์พี่จริง มีการซุ่มโจมตี ศิษย์น้องซู อูซวงใกล้จะต้านพวกมันไม่อยู่แล้ว ข้าจะล่อพวกมันออกไปศิษย์พี่ รีบหนีแล้วเข้า ศิษย์พี่ ท่านอาจารย์ข้าเจ็บแผลเหลือเกิน อดทนไว้หน่อยนะ อีกเดี๋ยวเจ้าจะดีขึ้นเอง ท่านอาจารย์ท่านโกรธข้าใช่หรือไม่ เป็นเพราะอูซวงไม่ดีเอง ข้าไม่ควรลงจากเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ควรวิ่งไปยังอาณาจักรปีศาจเพียงลำพัง ท่านอาจารย์ ท่านจะตบตีดุด่าข้าก็ได้ แต่ท่านอย่าเมินเฉยกับข้าเลยนะเจ้าค่ะ พูดอะไรโง่ๆ ข้าก็มีแต่เจ้าเป็นศิษย์อยู่คนเดียว ข้าไม่ต้องการเจ้าได้ยังไงกัน ท่านอาจารย์ ศิษย์น้องสูยังไม่ตามมาเลย เจอกับศัตรูถึงแข็งแกร่งงั้นเหรอ ท่านอาจารย์ ข้าเจ็บแผลเหลือเกิน หรือท่านอาจารย์ ข้าแทบทนต่อไปไม่ไหวแล้ว อูซวง เจ้าทนไว้นะ ข้าจะพาเจ้ากลับไปรักษาตัว ชานหมินนะ ชานเหมือน เห็นแล้วหรือยัง ตอนที่เจ้าดึงดูดความสนใจ ศิษย์พี่ของเจ้าพาศิษย์รักเหาะหนีไปไกลๆแล้ว <laughs> ศิษย์น้อง ข้าทำเพื่อเจ้ามากมายขนาดนี้เลยเหรอ ตั้งแต่เริ่มสำหรับท่าน ข้าก็เป็นแค่ศิษย์น้องตลอดกาลงั้นเหรอ ข้าคิดมาตลอด พอขยันอีกนิด ก็มีสักวันหนึ่ง จะมีสักวันที่ข้าไม่ได้ด้อยไปกว่าศิษย์พี่แบบนี้แล้ว ข้าจะติดตามเขาไปได้ตลอด ศิษย์พี่ออกคำสั่งมาได้เลย ข้าไร้ซึ่งความสามารถ และข้ายินดีที่จะทำดีที่สุด ศิษย์น้องซู ครานี้ต้องลำบากเจ้าอีกแล้วนะ <laughs> ชิ เสียงดังเสียจริง เรื่องนี้ก็ลำบากข้าจริงๆแหละ ข้ารู้สึกไม่พอใจจริงๆ จนถึงตอนสุดท้ายก็ไม่มีทางให้ศิษย์พี่ชอบข้าได้ ตืดความทรงจำได้ทำการเข้าถึง กำลังอ่านความหน่วยความจำ อ่านความจำเสร็จสิ้น เปิดการอนุญาตทั้งหมดแล้ว ดูเหมือนว่าฉันตายอย่างอนาถมากเลย มีรอยบนร่างกาย 371 จุด บาดเจ็บถึงชีวิต 3 แผล แล้วก็มีรอยเท้าขนาด 44 บนใบหน้าด้วย น่าเกลียดที่สุดเลย การเอาคนมาเหยียบบนหน้าฉันเนี่ย นี่เป็นนวนิยายรักแบบชู้สาวของซานหลิว ทิวเจิ้น เฟิงอู่ซวง นางเอกของเราเป็นคนใจดีโดยกำเนิด แต่กลับมีวงชะตาแสนจะเดียวดาย พิชิตพ่อแม่และเพื่อนฝูงกลายเป็นเด็กกำพร้า จิ้งเฉิน ศิษย์พี่ใหญ่สำนักชิงเชียว และก็เป็นพระเอกบังเอิญลงเขามาพบเพียงอู่ซวงพอดีเลยรับมาเป็นศิษย์ กล่าวกันว่าบุญคุณการสั่งสอนทดแทนด้วยร่างกาย เฟิงอู่ซวงเลยตกหลุมรักอาจารย์ด้วยเหตุผลนี้ แต่ว่าจิ้งเฉินเป็นนักพรตที่ห่วงใยคนทั่วไปหนึ่ง เฟิงอู่ซวงจะกล้าแสดงความลับของตัวเองออกมาซะที่ไหน เลยต้องทนรู้สึกหดหู่อย่างนั้น ต่อมาเฟิงอู่ซวงได้พบกับไปหลี่เฉวียนผู้นำนิกายที่หล่อเหลาและชั่วร้ายของปีศาจ มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับเขาหลายร้อยบทและหลังจากนั้น เพราะนักเขียนไม่รู้ว่าจะเขียนต่อยังไงดี หลังจากแก้ไขเนื้อเรื่องมาเป็นพันครั้ง นิยายเรื่องนี้ก็ค้างคาเอาไว้อย่างนั้น ดังนั้นก็เลยคาดเดาเนื้อเรื่องไม่ได้เลย วรรณกรรมโลกเล็กๆนี้ไม่ค่อยมีเรื่องเนื้อเรื่องยังเขียนต่อไม่จบเลย มันทำให้โลกเล็กๆนี่เริ่มปรับเปลี่ยนไปตามตัวเอง พอทำให้เนื้อเรื่องเบนนอกเรื่องเละเทะหมดเลย แต่สถานการณ์นี้ก็เห็นยากมากเลยนะนายท่านก็อย่าคิดมากเองเลย คนที่นายท่านสิงร่างอยู่คือศิษย์น้องของจิ้งเฉินผู้บำเพ็ญร่วมกันมา100 ปีมอบความรักให้ศิษย์พี่อย่างเงียบๆไม่ได้ความรักจากเขาตั้งแต่แรกจนถูกตัวประกอบชายฆ่าตาย ถ้านายท่านอยากขจัดความข้องใจของเจ้าของร่างเดิมก็ต้องช่วยเธอแย่งความโปรดปรานของศิษย์พี่มาจากเฟิงอู่ซวงและกำจัดนิกายเผ่าปีศาจข้าไปดีเฉวียนในโลกนี้ไม่มีนิกายเผ่าปีศาจอีกต่อไปตามความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมถ้าถลอกเอาเรื่องที่เอาเฟิงอู่ซวงกับไปหลี่เฉวียนมีความสัมพันธ์ชู้รักกันมุมมองคนนอกก็ดูขยะแขยงมากแต่ว่า ต้องช่วยให้คนรักอีกแล้วเหรอแถมอีกฝ่ายเป็นคนชอบธรรมที่ห่วงใยคนอื่นไปทั่วที่ฉันน่ารำคาญมากที่สุดอีกยังไงสู้ๆนะนายท่าน ตอนที่108ศิษย์พี่ซูกลับมาแล้วสำนักจิงเฉียวในที่สุดก็กลับมาแล้วศิษย์พี่ดีจริงๆเลย ศิษย์พี่ทำไมท่านได้บาดเจ็บเช่นนี้ล่ะลำบากพวกเจ้าเลยนะท่านไม่กลับมาเลยท่านอาจารย์รีบร้อนส่งคนไปออกตามหากันหมด กลับมาอยากปลอดภัยก็ดีแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความสุขของพี่จริงแม่เจ้าทำไมรู้สึกว่านายท่านก่อเรื่องแล้วเนี่ย ศิษย์ต้องสู้ว่าแล้วเชียวใครก็ได้รีบส่งไปตามท่านอาจารย์มาเลยเข้าขอรับ เป็นไปตามแผน <coughs> เลือดหลอดลมสะดุดเส้นลมปราณถูกทำลายจุดตันเถียนได้รับความเสียหายนี่พวกเจ้าพากันไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันไม่แน่ไม่นึกเลยว่าจะทำให้ลู่เซี่ยบาดเจ็บถึงเพียงนี้ ศิษย์ไร้ความสามารถเอง ท่านอาจารย์โปรดลงโทษข้าด้วยหมอนี่รู้จักตัวเองมากเลยนะเนี่ย ในอีกมุมหนึ่งข้าเดือดร้อนเพราะศิษย์ที่เป็นพฤติมากรรม ไม่ถือว่าเป็นความผิด แต่มีพวก แมงกุจี จะเก่งสักแค่ไหนเชียว ฟื้นแล้วเหรอท่านอาจารย์ ข้ากำลังฝันอยู่ใช่ไหมไม่นึกเลยว่าข้าจะมีชีวิตอยู่จนเห็นหน้าท่านอีกครั้งเด็กดี ได้รับความไม่เป็นธรรมอะไรพูดออกมาได้เลยนะข้าจะจัดการเอง เฉินเอ๋อเจ้ารังแกศิษย์น้องของ เจ้าอีกแล้วเหรอข้าท่านอาจารย์อย่าโทษศิษย์พี่จริงไม่ได้นะเจ้าค่ะข้าลงไปเป็นเพื่อนเขาเอง ศิษย์พี่จริงจอมวายร้ายที่สมรู้ร่วมคิดและหลบหนีไปกับจอมมารตอนนี้อยู่ไหนแล้วงั้นเหรอศิษย์น้อง ซูมองผิดไปแล้วล่ะซูซวงไม่ใช่พวกทรยศเสียหน่อยแค่เล่นด้วยกันพักหนึ่งแล้วลงเขาไปเท่านั้น สำนักเรามีกฎห้ามไม่ให้ศิษย์ลงเขาโดยไม่รับอนุญาตจากอาจารย์แต่อูซวงไม่เพียงแต่ละเมิดกฎหลายครั้งแต่ไปประกบปากกับเผ่าปีศาจอีก หากบอกว่านางไม่ได้สมรู้ร่วมคิดกับพวกนั้นก็เกรงว่าโน้ม ยากที่จะโน้มน้าวคนหมู่มากได้แต่ว่าพอแล้ว ออกคำสั่งไปอูซวงทำผิดกฎต้องเฆี่ยนตี80 ทีห้ามไม่ให้เข้าใกล้หน้าผา3 เดือน เจิ้งเฉินเจ้าไปพักกับปนกับศิษย์ของเจ้ามากไปนะ น้อมศิษย์น้อมคำสั่งสอน น้อมสั่งท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ศิษย์พี่จิ้งท่านอย่าเพิ่งไปสิ ศิษย์พี่จิ้งพี่คิดว่าแค้นส่วนตัวสินะ เรื่องที่เรารู้กันดีไม่จำเป็นต้องพูดหรอกขอโทษทีนะข้าไม่เข้าใจอูซวงเป็นเด็กแค่คนหนึ่งถูกอบรมมาก็น้อยทำไมเจ้าถึงต้องมีปัญหากับนางด้วย <laughs> อายุยังน้อยจะทำอะไรก็ตามใจได้งั้นเหรอ หากข้าจำไม่ผิดนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่ศิษย์พี่จึงจัดการกับปัญหานางสินะ5 ปีก่อนที่นางเที่ยวเตะๆแล้วก็หลังจากเข้าไปสถานที่ต้องห้ามและปล่อยสัตว์ประหลาดระดับ5ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจจนทำให้ผู้คนบาดเจ็บนับไม่ถ้วน แต่ท่านมีเพียงดาบเล่มเดียวและอยู่คนเดียวก็บาดเจ็บหนักเพราะฆ่าสัตว์ประหลาดจึงช่วยผู้คนจากวิกฤตได้3 ปีก่อนในสงครามมาร1ก้าวไปข้างหน้าเพื่อโน้มน้าวให้พวกมารถอยทัพด้วยใจอันบริสุทธิ์ ผลที่นางคือถูกพวกมารจับไว้ศิษย์พี่ใหญ่ไปช่วยนางก็บาดเจ็บหนัก ที่นางได้รับการอบรมไม่พอเพราะท่านยอมถูกสายฟ้าฟาดพันทีแทนนาง1 ปีก่อนนางเลี้ยงสัตว์ประหลาดโดยไม่ได้รับอนุญาตผลคือสัตว์ประหลาดหนีออกมาอย่างบ้าคลั่งทำให้ผู้คนบาดเจ็บนับไม่ถ้วน แล้วมีศิษย์ในสำนักหนึ่งคนหนึ่งที่จุดตันเตียนถูกทำลายจนฝึกฝนต่อไปไม่ได้อีกด้วย ทุกเรื่องที่นางก่อมีเพียงคำว่าอายุยังน้อยคำเดียวก็หลุดพ้นจากอดีตได้แล้วงั้นเหรอ ศิษย์พี่จริง ข้ารู้ว่าท่านสงสารที่พ่อแม่นางจากไปตั้งแต่เล็กจนต้องโดดเดี่ยว ด้วยเหตุนี้ท่านก็ควรอบรมสั่งสอนนางอย่างเคร่งครัดมากขึ้นอย่างไรเสีย ทุกการเคลื่อนไหวของนางก็เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของสำนักจริงเชียวนะเจ้าค่ะ เจ้าพูดถูก โดยปกติข้าละเลยที่จะอบรมให้นางอยู่ในระเบียบวินัยจริงๆ ครั้งนี้ข้ายอมรับผิด ชอบบาดแผลของศิษย์น้องซูด้วยอีกอย่างประเดี๋ยวคนนำยามาให้เพื่อเป็นการชดใช้นะ ศิษย์พี่ขอโทษแค่นี้ยังห่างจากคำว่าพออีกเยอะนะเจ้าค่ะ เหมือนว่าพอเราโตกันแล้วท่านพี่ไม่เรียกชื่อของข้าเลยอยากชดใช้ง่ายๆมากท่านพี่เรียกชื่อข้าสักครั้งก็พอแล้วล่ะ ขอแค่เจ้าให้อภัยให้ซูอูซวงก็พอแล้วซูไม่สิสองน้องซูรุเซีย โอ้โหศิษย์พี่จริงจังคนนี้ยิ้มดูดีมากเลยนะนายท่านจะครอบครองหัวใจเขาก็ไม่เสียเปรียบอะไรนะก็พอได้อยู่ นายท่านทำไมเมื่อกี้ถึงต้องให้จิงเฉินเรียกชื่อด้วยล่ะ เรื่องนี้นายไม่เข้าใจอีกแล้วทางผูกพันทางอารมณ์ระหว่างคนเริ่มต้นด้วยชื่อกันทั้งนั้นแหละเข้าใจแล้วให้เขาห่างเหินกับเฟิงอูซวงสินะไม่ใช่แค่นั้นหรอกเอ๊ะ ฉันอยากให้เขาลิ้มรสสิ่งที่ขอไม่ได้และเสียใจไปตลอดชีวิต
นี่มันมารชัดๆ